สวัสดีครับเพื่อนๆและพี่ๆชาวโรงสีที่ ใช้หัวกะเทาะ หกคูณเก้า ของค่าย VINAPPRO นะครับ แล้วก็สำหรับผู้สนใจทั่วไปนะครับ และในการซ่อมหัวกะเทาะ หกคูณเก้า ที่ลูกปืนเพลาแตกใน อี พี สอง เนี่ย จะเป็นการ แก้ไขจุดบกพร่อง แล้วก็เตรียมชิ้นส่วนอะไร แล้วก็ใช้เทคนิคต่างๆ โดยในการซ่อมบำรุงครั้งนี้จะมีอยู่ สี่ ส่วนที่มีปัญหานะครับ นั่นคือเอ่อส่วนของลูกปืนเพลาที่แตก อันนี้ก็ต้องไปหาตัวใหม่มาเปลี่ยน แล้วก็ อีกส่วนถัดมาก็จะเป็นประเก็นนะครับ ฝาครอบเอ่อเพลาที่มันขาดไป แล้วก็ แก้ปัญหา เพลาที่มันขยับได้ด้วยการใช้แผ่น shim รอง ที่ หัวเพลานะครับ เพื่อการการขยับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นส่วนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ มาเริ่มในจุดแรกกันนะครับ นั่นคือการอัดตลับลูกปืน ลงไปใน เพลา นะครับ ซึ่งตรงนี้แนะนำว่าควรมีเครื่องอัด ไฮดรอลิกนะครับ ที่ใช้ในการอัดเพราะว่ามันจะแน่นมาก และไม่สมควรใช้ค้อน ตอกหรือตีไปที่ลูกปืนโดยตรงในการ ใส่ตลับลูกปืนนะครับ เพราะว่าจะทำให้ ลูกปืนข้างในเนี่ยแตกได้ถ้าเราพลาดนะครับ หรือแม้แต่การ อัดบนแท่นอัดเองก็ตามเนี่ย ถ้าเราลองตลับลูกปืนไม่ดีแล้วเราอัด ลงไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ลูกปืน แตกก็ได้นะครับ ฉะนั้นก็ ถ้าไม่มีเครื่องอัดก็อาจจะต้องไปพึ่งโรงกลึง ในการที่จะอัดตลับลูกปืนให้เรานะครับ ก็จะ สะดวกขึ้นนะครับ โอเค มาถึงส่วนที่สองนะครับ ก็จะเป็นการเตรียม ชุดประเก็นนะครับ ซึ่งก็ มันจะเป็นตัวป้องกันไม่ให้ น้ำมันในห้องห้องเกียร์เนี่ย มันรั่ว ออกเข้าไปในห้องกระเทาะนะครับ ซึ่งจะไปปนไปกับข้าวเปลือกที่เรานำมากระเทาะนะครับ ก็ อันนี้ก็คือไปหาประเก็นจากร้านพวกอะไหล่ยนต์มา แล้วก็ต้องมาตัดเองนะครับ อันนี้ก็วิธีการตัดนี่ก็จะ เอ่อ เหมือนกับ พี่ๆอู่ซ่อมรถที่เขาทำนะครับ อันนี้ก็ได้วิชามาจากคุณพ่อนะครับ สมัยเมื่อตอนเป็นเด็กๆนี่ก็ไปช่วย นั่งดูแล้วก็นั่งฝึกทำในการตัดประเก็น สำหรับ พวกเครื่องยนต์ ในรถยนต์นะครับ ก็โอเค ตอนนี้ก็ถึงเวลามาประยุกต์ใช้นะครับ ก็ลองทำกันดูนะครับ ไม่ยากครับ ถึงจุดนี้เราก็มาได้ครึ่งทางนะครับ เรามี ประเก็น แล้วก็เพลาพร้อมตลับลูกปืนใหม่นะครับ แล้วก็ สำหรับการแก้ปัญหาใน จุดที่สามนะครับ ที่ แกนเพลาเนี่ยมันขยับเคลื่อนตัวไป ด้านหน้าได้ด้านหลังได้เนี่ย ซึ่งระยะการเคลื่อนตัวในหัวกระเทาะเครื่องเนี้ยมันเคลื่อนตัวไปได้ประมาณสัก ศูนย์จุดหก ถึงประมาณหนึ่งมิลลิเมตรเนี่ย ฉะนั้นก็ต้อง ใช้แผ่น อะไรสักอย่าง ในการทำ แผ่นซิมเพื่อรองระยะตรงนี้นะครับ นั้นก็ผมเลือกใช้วิธีการ ตัดแผ่นสังกะสีมานะครับ มีความพยายามที่จะตัดออกมาให้ได้สวยๆนะครับ ด้วยการใช้โฮซอเจาะรูให้ได้ตามขนาด แต่ว่า ไม่สามารถเพราะเหล็กมันบางเกินไปนะครับ ฉะนั้นในการติดตั้งแผ่นซิมเราก็ต้องวางรอยบากเนี่ยสลับกันซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ และในจุดที่สี่นะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับ ซึ่งจากครั้งที่แล้วเนี่ย ผ่านการใช้งานมาประมาณสัก สี่ร้อย ชั่วโมงนะครับที่ที่ผมมีจดบันทึกไว้เนี่ยก็พบว่าน้ำมันเกียร์เนี่ยมันดำมากๆนะครับ เราก็จะต้องทำการเปลี่ยนนะครับ ก็ สำหรับการเปลี่ยนเนี่ยก็ง่ายมากนะครับ ด้วยการไขสกรูถ่ายน้ำมันเครื่องครับ เหมือนรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ นะครับ ก็ หาถาดรองดีๆนะครับ ก็จะได้ น้ำมันเกียร์ดำๆออกมานะครับ ก็ และน้ำมันเกียร์ที่จะเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็จะเป็นเบอร์ เก้าสิบ นะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่มันหาซื้อได้ในท้องถิ่นนะครับ ก็เติมไปประมาณ ศูนย์จุด เจ็ด ลิตรนะครับ ถึงจุดนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับ ก็มาเริ่มประกอบเพลานะครับ ก็ใส่แกนเพลาพร้อมตลับลูกปืนใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็ ทีเนี้ย จะแก้ปัญหาส่วนของการขยับตัวของเพลา เคลื่อนตัวไปข้างหน้าข้างหลังได้เนี่ย เราก็ต้องลองด้วยแผ่นซิมที่เราเตรียมไว้นะครับ อันนี้ผมใช้ไปประมาณสัก ห้าชิ้นนะครับ ก็คือค่อยๆใส่ไปแล้วก็ ลอง ว่ามัน แน่นไปไหม หรือหลวมไปไหมก็ สุดท้ายก็ได้ จำนวนที่พอดีนะครับ มันก็จะแน่นพอดี นะครับ ก็พอเสร็จแล้วเราก็ขันน็อตสี่ตัวให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรวจสอบ กันอีกทีนะครับ หลังขันน็อตแล้วก็พบว่ามันแกนเพลามันโอเคแล้ว ไม่เคลื่อนตัวไปข้างหน้าข้างหลังแล้วครับ ทีนี้ก็มาว่ากันที่ด้านหลังเครื่องนะครับ ซึ่งเป็นส่วนของการต่อมู่เล่ต่างๆนะครับ ก็เริ่มต้นในการ ติดตั้งเซ็นเซอร์วัด ความเร็วรอบของเพลาก่อนนะครับ อันนี้ก็จะใช้เป็นแบบแม่เหล็กนะครับ ในการ เอ่อเป็นตัว วัดรอบนะครับ ก็ผมติดตั้งก้อนแม่เหล็ก แล้วก็พันด้วยเทปพันสายไฟนะครับ เพื่อ ไม่ให้มันหลุดกระเด็นนะครับ เวลาที่เพลามันหมุนนะครับ แล้วก็ตามด้วย cable tie รัดเทปพันสายไฟอีกทีนะครับ เพื่อความแน่นครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็นการ ติดตั้งมูเล่นะครับ ซึ่งต้องมีร่องริมนะครับ เพื่อ การส่งถ่ายพลังงานที่ดีที่สุดจาก มูเล่ไปยังแกนเพลานะครับ คือถ้าเราใช้น็อตจิกเฉยๆเนี่ย ไม่น่าพอครับ เพราะว่ามันมัน ยังแน่นไม่พอเท่ากับริมนะครับ พอเราตั้งตำแหน่งมูเล่ได้เราก็ขันน็อตยึดมูเล่ให้แน่นนะครับ เพราะว่ามันสามารถคลายตัวได้เวลาหมุนดีสุดก็อาจจะต้องมีน็อตตัวเมียหนึ่งรองไว้แล้วก็ล็อกกันอีกทีหนึ่งแล้วก็ดีกว่านั้นอีกก็คือต้องมี กาวล็อกกันคลายนะครับ ก็จะช่วยให้ไม่มูเล่ไม่หลวมแล้วก็เลื่อนตัวหลุดออกมาจากแกนเพลานะครับ ถัดมาก็จะเป็นการคล้องสายพานนะครับ โดยจะมีทั้งหมดสายพาน สาม เส้นนะครับ สอง เส้นจะเป็นการส่งกำลังมาจากตัวมอเตอร์นะครับ ที่จะมา ขับ เพลาหัวกระเทาะนะครับ ก็ ถ้าและอันนี้แล้วแต่เครื่องนะครับว่าออกแบบมายังไงนี่ก็ออกแบบให้ติดตั้งและก็ซ่อมบำรุงง่ายพอสมควร ฉะนั้นก็ การทำงานก็จะไม่ลำบากมากนักนะครับ และก็มาถึงขั้นตอนการ ติดตั้งลูกยางกระเทาะนะครับ ก็ อันนี้ก็ตรวจสอบก่อนที่จะติดตั้งลูกยางนะครับ ก็ลูกยางเรียบร้อยแล้วโอเค แล้วก็ทำการ ติดตั้งลูกยางกระเทาะนะครับ โดย ต้องดูให้ดีว่า มันจะต้องไม่ครูดกับแผ่นรองด้านในนะครับ ซึ่ง ตั้งแต่ใช้มาเนี่ย มันมีปัญหาการครูดเพราะว่าเพลามันขยับนะครับ เลยครูดจนผนังด้านในเนี่ยเป็นร่องเลยนะครับก็ พอตั้งระยะให้ดีแล้วก็ใส่ลูกยางลูกที่หนึ่งแล้วก็ลูกที่สองเท่านี้ก็ พร้อมทำการทดสอบนะครับ ถึงจุดนี้เราก็พร้อมสำหรับการทดสอบนะครับ แล้วก็ในระบบผมเนี่ยมันจะ แตกต่างพิสดารนิดนึงคือจะใช้ล้อช่วยแรงเนี่ยหรือ flywheel เนี่ย กับมอเตอร์นะครับ ช่วยในการ สร้างแรงที่ต่อเนื่องเพื่อส่งให้กับ ตัวหัวกระเทาะนะครับ เพราะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าที่ในในในหมู่บ้าน ซึ่งมันไม่พอนะครับเลยต้องมี ตัวช่วยในการ สะสมแรงเพื่อให้หัวกระเทาะทำงานได้ ต่อเนื่องเรียบไม่สะดุดนะครับ ก็มันก็ต้องใช้เวลาในการสตาร์ทประมาณสัก สามสิบ วินาทีนะครับ กว่าจะถึงรอบที่กำหนดไว้ก็คือ หนึ่งพัน หนึ่งร้อย รอบนะครับต่อนาที สำหรับหัวกระเทาะที่หมุนเร็วนะครับ พอเราแก้ไขทุกอย่างเสร็จนะครับ ก็ทดสอบสีกระเทาะข้าวเปลือกกันเลยนะครับ ซึ่ง ก็ให้ผลการกระเทาะเป็นที่น่าพอใจนะครับ แล้วก็เสียง ผิดปกติก็ หายไปนะครับ เราก็จะ กระเทาะ ข้าวเปลือกได้สวยๆเปอร์เซ็นต์การกระเทาะดี แล้วก็ ด้วยข้อจำกัดของระบบไฟฟ้าในหมู่บ้านนะครับ ที่มัน เอาเป็นว่าขาดแคลนแล้วกันนะครับ ฉะนั้นก็ การเปิดให้หัวกะเทาะทำงานเนี่ยจะเปิดแค่ประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อย กิโลกรัมต่อชั่วโมงนะครับ ทั้งๆที่มันทำได้ประมาณ หนึ่ง ตันต่อชั่วโมง แต่ว่าอ่ะก็ได้ประมาณนี้ก็จบนะครับ พร้อม สำหรับการใช้งานต่อไปครับ สวัสดีครับ